ผีบอกตำรับยาโบราณสำหรับคนที่มีปัญหากระดูกทับเส้นปวดหลังปวดเอวข้อเข่าเสื่อม ลุกโอย นั่งโอย เข่าลั่น ไปหามากับกระชายขาวหนึ่งขีด ล้างทำความสะอาดบุบทุบให้เรียบร้อยใส่ลงไปในโหล หลังจากที่ได้แบบนี้ก็ทำการเติมน้ำผึ้งให้พอท่วม ใช้คำว่าพอท่วมค่ะ สรรพคุณดีๆทางยาจะออกมาเจือปนในน้ำผึ้ง โดยที่กระชายขาวมีสรรพคุณเป็นเหมือนยาอายุวัฒนะเลยนะทุกคน สูตรเนี้ยเราจะทำการหมักดอง หนึ่งถึงสี่ สัปดาห์ หลังจากที่ได้แบบนี้แล้วเราก็จะนำมาดื่มกินกับน้ำอุ่น ยิ่งดองนานสำหรับสูตรเนี้ยยิ่งดีสำหรับคนที่มีปัญหาปวดหลังปวดเอวปวดเข่า และเมื่อได้สูตรตำรับยาโบราณอย่างที่แนะนำแล้วเรียบร้อยขั้นตอนวิธีการกินก็แค่หนึ่งช้อนโต๊ะกับน้ำอุ่นๆ ชงดื่มเป็นประจำทุกเช้าเย็นได้เป็นประจำ พ่อบ้านแม่บ้านบ้านไหนอยากจะกลับมาสิบแปดอีกครั้งก็แค่หนึ่งช้อนโต๊ะเช้าเย็นต่อเนื่องเป็นประจำ ไปทำกันกับสูตรง่ายๆ